สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาแนะนำให้รู้จักกับห้องบันทึกเสียงขี้ไข่ขางของเรานะครับผม ก็ โดยโปรดิวเซอร์ของเรานะครับแล้วก็ ครีเอทีฟอีกคนนึงนะครับคุณอ้นนะครับกับคุณ อ้ำนะครับผม วันนี้ก็เรากำลังทำเพลงกันอยู่นะครับ กับเพลง ลุงตู่โอ๊ยไม่ใช่ครับชื่อเพลง อะไรนะ
นี่ตัวกูแน่
ลีโตนกูแน่นะครับวันนี้ก็สำหรับศิลปินที่พวกเราปั้นมานะครับยังไม่ดังสักคนเลยนะครับผมก็มีคนแรกนะครับนี่ ศิลปิน ต้อมแหล่นะครับก็ยังไม่ดังครับตอนนี้ไปเป็นครูแล้ว มีคนนี้ก็จะดังกว่าเพื่อนหน่อยนะครับศิลปิน ต้อมสัญจรนะครับ แล้วก็ หมูควายตู้ก็ยังไม่ดังนะครับสรุปแล้วยังไม่มีใครดังเลยศิลปินของค่ายเรานะครับผม วันนี้ เราก็จะดังกันหรือเปล่านะครับรู้จักกันครับผมนั่งนะรู้จักครับโปรดิวเซอร์ของเราพี่อ้ำครับ ว่าพี่อ้ำพี่อ้นครับพี่อ้นอันนี้มือกลองนะครับผมพวกเราก็มา พวกเรา ก็ทำเพลงกันมาหลายปีแล้วครับแต่ยังไม่เป็นสแต็กสักเพลงนะครับเพลงนี้จะได้สแต็กหรือเปล่าก็ คอยติดตามกันแล้วกันนะครับผมเอาพี่อ้ำเดี๋ยวขอ พี่อ้ำหยุดเพลงก่อนครับ หยุดเพลงนิดนึงขอสัมภาษณ์พี่อ้ำก่อนครับว่าอุปกรณ์ของเรานี่นะครับเห็นเราทำเพลงกันอย่างนี้สุดยอดอุปกรณ์ของพวกเรานะครับผม ไม่ใช่ใช้ของธรรมดานะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือมอนิเตอร์นะครับ ราคา 2,200 ครับผม สำหรับจอของเรานะครับจอของเรา ที่เราใช้ทำนะครับเป็นจออย่างดีนะครับเรืองแสง นะครับเครื่อง SP นะครับ ความเร็วอะไร ก็ไม่ได้เรื่องสักอันครับของโรงเรียนครับของ เขาทิ้งไว้ก็เลยเอามาใช้เฉยๆนะครับผม เบสของเราครับโอ้โหนี่แหละครับที่เราอัดมาหลายเพลงแล้วครับ ราคา 3,200 ครับผม เอาส่วนกีตาร์ในสุดยอดคือกีตาร์เลยในโปรดิวเซอร์เอากีตาร์มาที่ กีตาร์มานี่แหละครับตัวนี้แหละครับสุดยอดทำมาหลายเพลงแล้ว โอ้โห
2,400ครับตัวนี้
2,400
ใช่ครับ
ครับผมนี่แหละครับอุปกรณ์เดี๋ยวอีกนิดนึงครับนี่แหละครับกลองตัวนี้คือกลอง
ยามาฮ่า
ยามาฮ่านะครับเป็นกลองที่เราใช้อัด MIDI นะครับผม MIDI ตัวนี้ก็ ราคาหลายตังค์อยู่นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมนะครับ นี่นะครับ preamp เป็น pre ไมค์นะครับผมเพื่อเพิ่มความหนาของเสียง นะครับแล้วก็ sound card นะครับตัวละ 3-4 พันนี่นะครับเป็นเพราะว่าห้องอัดของเราเป็นห้องอัด อนาถานะครับห้องอัด ตามกระเยิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูห้องอัดเสียงครับ ตูดตูดตูดมาแล้วห้องอัดเสียงของเราเปิดไฟหน่อยสิ ห้องอัดเสียงเรามาแล้วครับ ปั๊บ เอ้าห้องน้ำตัวนี้ผมว่าแม่นโอ้ยตัวโทษครับโทษนึกว่าห้องอัดครับ นี่ครับห้องบันทึกเสียงครับ โอ้โห สุดยอดเลยไหมล่ะนี่แหละขี้ไข่ขางเรคคอร์ดของเรา ปั๊บนี่ ถ้าออกกระจกตรงนี้ก็จะไปเจอกับ ไอ้สองตัวเมื่อกี้นี้นะครับโอ้โห โปรดิวเซอร์เรานี่เอง นะครับเราก็จะมี อ่านเนื้อเพลงด้วย iPad ครับ iPad ตัวนี้นะครับ ราคา 35,000นะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับผมตอนนี้เหลืออยู่ 1,200ครับ เอามาไว้อ่านโน้ตครับ โอ้นี่แหละครับ หูฟังก็มี นี่แหละครับแนะนำ ขี้ไข่ค้างแล้ว บางวันเราไม่มีอะไรทำเราก็นอนอยู่ตรงนี้แหละครับดูที่นอนเราครับ จนกุยหมดแล้ว แอน เสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับผมก็ พามารู้จักกับห้องบันทึกเสียงขี้ไข่ขางแล้วครับอ้าวคุณอ้ำทำเพลงต่อเลยครับ เปิดเสียงดังๆด้วยเพลงอะไรวะเพลงนี้ โอ้โหโซโล่ โอเคนะครับ